สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาชมลูกไก่ไข่ไวท์เล็กฮอนนะครับ ก็ไก่ไข่ไวท์เล็กฮอนก็เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับสายพันธุ์ต่างประเทศนะไวท์เล็กฮอนอิตาลีนะครับ เป็นไก่ที่ให้ไข่ใบสีขาวนะครับเหมือนไข่เป็ดนะครับ รสชาติไข่ก็ถือว่าอร่อยนะครับสำหรับผมนะครับความชอบส่วนตัวนะครับผมว่ามันไม่คาวเหมือน ไก่ทั่วไปนะครับ ครับสำหรับไก่ไข่สายพันธุ์นี้ก็เป็นไก่ไข่ที่เลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับที่สำคัญก็คือ จะให้ไข่เริ่มให้ไข่นะครับตัวที่สมบูรณ์เริ่มให้ไข่ที่4 เดือนครึ่งนะครับก็เริ่มให้ไข่แล้วนะครับ ก็ ไก่ไข่ไวท์เล็กฮอนเป็นไก่ไข่ที่ กินน้อยนะครับแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยเชื่องเหมือนพวกไฮบริดหรือว่าโรสแดงนะครับ ก็ สำหรับสายพันธุ์นี้นะครับท่านใดสนใจนำไปเลี้ยงพ่อขยายพันธุ์นะครับหรือเลี้ยงไว้กินไข่นะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0611369939 นะครับหรือแอดไลน์มาที่ 0611369939 นะครับก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ครับถ้าสนใจก็ทักแชทมาได้นะครับแชทไลน์ก็ได้นะครับหรือโทรมาสอบถามโดยตรงก็ได้นะครับ เป็นใช้บริการรถส่งไก่นะครับของเอกชนนะครับค่าขนส่งอยู่ที่ แล้วแต่ระยะทางนะครับว่าใกล้หรือไกลนะครับ สำหรับการเลี้ยงอาหารก็ใช้เป็นอาหาร ไก่เนื้อทั่วไปนะครับไก่พื้นเมืองก็ได้นะครับแล้วก็เสริมวิตามินบ้างนะครับ นะครับลูกไก่เขาก็จะโตเร็วนะครับการเลี้ยงนะครับอนุบาลก็เหมือนไก่ทั่วไปเลยนะครับกินง่ายนะครับแต่ว่าเราต้องถ้าเลี้ยงไก่อยากให้ไก่โตเร็วไม่ป่วยก็ต้องแบบเน้นความสะอาดนะครับอย่าให้มีกลิ่นอย่าให้พื้นมีกลิ่นหรือพื้นกรงอย่างเงี้ยครับอย่าให้มีกลิ่นแล้วก็ป้องกันยุงนะครับอย่าให้ยุงกัดเขานะครับ แล้วก็ที่สำคัญน้ำอย่าให้ขาดนะครับความอบอุ่นต้องได้นะครับ รุ่นนี้ก็กินเก่งนะครับ ก็สนใจนำไปเลี้ยงนะครับก็สอบถามมาได้เลยนะครับก็ยินดีแบ่งปันนะครับ ก็จะแบ่งเป็นชุดนะครับ ผู้1เมีย2นะครับแยกเพศได้แล้วนะครับ ก็ลองสอบถามมานะครับเดี๋ยวผมให้คำแนะนำนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว ลองคุยกันก่อนนะครับรายละเอียดนะครับถ้าพอแบ่งปันได้ก็แบ่งนะครับ ก็ลองสอบถามมาได้นะครับ ไก่ไข่ไวท์เล็กฮอนก็สีขนนะครับของเขาก็จะสีขาวเปลือกไข่ก็สีขาวนะครับ กินหญ้าเก่งนะครับตัวนี้ ก็ปล่อยสนามหญ้าหลังบ้านอย่างนี้นะครับก็ไม่ต้องใช้เครื่องตัดหญ้าครับปล่อยไก่นะครับตัวนี้ก็จัดการได้เลยนะครับหญ้าไม่ขึ้นแน่นอนนะครับถ้าเลี้ยงไก่ไว้นะครับเป็นเศษอาหารก็กินได้นะครับพวกข้าวสุกเรากินเหลืออย่างเงี้ยนะครับก็สามารถให้เขาได้เขาชอบนะครับพวกข้าวสุกนะครับปลายข้าวอย่างนี้นะครับก็สามารถให้ลูกไก่ได้นะครับ ครับก็ลองสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ 0611369939 นะครับก็ หรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับ 0611369939 หรือติดตามทาง เฟซบุ๊ค ก็ได้นะครับ ก็ลองสอบถามมาดูนะครับติดตามทางช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ช่อง YouTube นะครับ ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหรือแอดไลน์มาหรือทาง เฟซบุ๊ค ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมแขวนเอาไว้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ